แล้วเบาะนั่งสบายมากเลยนะสำหรับ Camry นะครับ legroom เหลือเยอะอยู่แล้ว headroom ก็เหลือเยอะอยู่แล้วนะครับ ฟิล์มนี่ก็ยังใหม่อยู่นะ ม่านเมินโอ้ใช้งานได้ดีหมดนะครับ แต่ผมการันตีนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสวมซากแน่นอน เพราะเดี๋ยวจะเปิดฝาโปร่งให้ดูนะครับว่าจะมีน็อตตัวไหนขยับบ้างอะไรบ้างหน้าเดิมไหมไฟเดิมหรือเปล่า รถมือเดียวนะมันก็สภาพมันจะค่อนข้างจะแบบว่า เนียบนิดนึง
แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคน กดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ เอาให้ถึงแสน sub ไปเลย
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพี่พี่เอกฟอยนะครับผมแล้ววันนี้ พามาเจอรถเก่าๆที่เป็นรถยอดนิยมกันบ้างต้องบอกได้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยนะครับเคยเคยรีวิวไปเป็นปีแล้วนะรุ่นนี้นะครับแต่ตอนนั้นขายไปหมดแล้วแหละขายเร็วมากๆนะครับรุ่นนี้เป็น Honda เอ้ย ไม่ใช่ Honda Toyota Toyota Camry นะครับ สองจุดสี่ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ V นะครับเป็นปี สองพันเจ็ด จุดสองพันแปด นั่นเอง ก็ราคา หายไปเยอะแล้วล่ะนะฮะใครอยากจะซื้อเงินสดก็เบาๆ สามแสน ต้นๆเท่านั้นเองใครจะผ่อนก็ เดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูทุก detail เหมือนกันนะครับว่าคันนี้จะเป็นอย่างไร ออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับรถ สิบห้า ปีมาแล้ว สีเดิมไม่ไหวแล้วนะครับผมจัดสีใหม่ขาวมุกใหม่ให้ทั้งคันเรียบร้อยนะครับอาบน้ำเลยคันนี้ต้องบอกตรงว่าอาบน้ำเลยปุ๊บแต่ผมการันตีนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสวมซากแน่นอนเพราะเดี๋ยวจะเปิดฝาโปร่งให้ดูนะครับว่าจะมีน็อตตัวไหนขยับบ้างอะไรบ้างหน้าเดิมไหมไฟเดิมหรือเปล่านะครับตัวนี้กระจังหน้าก็จะ เป็นตัวนี้เลยนะครับสวยมากแล้วตัวนี้มีสเกิร์ตรอบคันนะแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้ด้วย นะครับตัวนี้ไฟหน้าเดิมนะขัดเอาอย่างเดียว นะไฟหน้าเดิมขัดเอาอย่างเดียวก็พอแล้วคันนี้นะทุกคนเป็นรถมือเดียวนะเจ้าของคนเดียวเลยนะตัวนี้เนี่ยเป็นล้ออัลลอยนะครับขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะ สอง หนึ่ง ห้า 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 อาร์ สิบเจ็ด แต่ยางปี สองพันสิบห้า แล้วทุกคนยางโคตรเก่าเลยแต่ไม่เป็นไร ตัวนี้ ผมซื้อยางยูสใส่ให้ น่าจะได้มาแล้วนะน่าจะเป็นยางดันลอปนะครับปี สิบเก้า ก็สภาพแบบดีๆเลยนะก็ยังใช้ได้อีกสักปีสองปีนะครับค่อยเปลี่ยน นะแล้วก็ตัวนี้เป็น ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมาให้ตัวนี้มีสเกิร์ตรอบคันเลยเห็นปะ อ่ามีสเกิร์ตรอบคันเลยนะ นี่เปิดประตูดูหน่อยโอ้โห ทุกคนเลยรถสิบห้าปีรถสิบห้าปีทุกคนดูแผงข้างแม่งสวยขนาดนี้ รถมือเดียวไง ก็คือรถมือเดียวทุกคนนี่ดูแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจเลขตัวถังเลขเครื่องนะครับตัวนี้อยู่ครบหมดนะอ่า ไม่มีโดนแน่นอนประตูประตูไม่เคยเปลี่ยนนะครับเห็นไหม ดูเม็ดอาร์คหน่อยโถดูดิ เม็ดอาร์คอยู่ครบ กริบเนียนมาก สวยจริงคันนี้ รถสิบห้าปีแล้วนะครับแต่ภายในโคตรเนี้ยบเลยผมบอกไว้ให้ น่าใช้เนาะ กว้างด้วยนะครับสวยดี ดูฝั่งนี้กันหน่อยปะโอ้โหดูดิแผงข้างนี่อย่างเนี้ยบเลยอ่ะ มีม่านมีอะไรให้ครบนะครับโอ้โหม่านยังตึงอยู่เลยนะดูดิแผงข้างเนี้ยบมากเลยนะไม่มีริ้วรอยเลยอ่ะ เห็นปะ ดูดิไม่มีริ้วรอยเลยนะครับตรงนี้ดูดิยังไม่แกะเลย โอ้โหรถสิบห้าปีแล้วนะครับยังไม่แกะเลยเนี่ย สวยมาก ดูดิเม็ดอาร์คอยู่ครบ เห็นไหม สวยกริบ อ่า อืม มาดูด้านหลังกันหน่อย ด้านหลังนี่นะครับตัว Camry ตัวนี้เนี่ยนะครับ สองจุดสี่ V มันก็จะเขียนแบบนี้ ใช่ป่ะ สองจุดสี่ V ด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์มาให้ตัวนี้ไม่มีกล้องถอยนะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์มาให้ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อย นี่เห็นไหมไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ เปิดฝาท้ายก่อน อืม นี่ ฝาท้ายเดิมนะครับฝาท้ายเดิมนี่ ไม่มีเปลี่ยนมานะครับฝาท้ายเดิมหมดเลยดูรางน้ำ เห็นปะ อ่ารางน้ำสวยอยู่นะครับเห็นไหมไม่มีรอยแน่นอนไม่มีรอยชนด้านหลังมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ นี่ เห็นปะรางน้ำเดิม เดิมๆเลยคันนี้ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังโคตรเยอะเลยนะครับสามร้อยลิตรนะเยอะมากกว้างมากนะครับเพราะตัวนี้มันไม่ใช่ไฮบริดตัวนี้เป็นเบนซินเป็นเบนซินล้วน แล้วมาดูด้านล่างนี่ไม่มีติดแก๊สนะครับคันนี้ ท้ายเดิมๆนี่ คันนี้ท้ายเดิมๆนะครับนี่เห็นไหมเห็นยาแนวโรงงานจากด้านล่างไหมฮะ นี่คันนี้ท้ายเดิมๆนะครับไม่มีติดแก๊สมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยางปีศูนย์เจ็ดดูดิ ยางอะไหล่ปีศูนย์เจ็ดไม่เคยลงพื้นนะผมบอกไว้ก่อนเลยเห็นป่ะนี่ยางปีศูนย์เจ็ดนะ นี่ยางอะไหล่ปีศูนย์เจ็ดนะครับไม่เคยลงพื้นเลยนะ เออยางอะไหล่แม่งโคตรสวยเลยไม่เคยลงพื้นเลยนะทุกคนตรงนี้กริบมากจริงๆโอ้โหแม่งอย่างสวยเลยว่ะคันนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะส่วนใหญ่อะปีนี้รถปีศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดอะไรอย่างเงี้ยนะศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดส่วนใหญ่อะติดแก๊สเยอะนะครับแต่คันนี้ไม่ติดเลยอ่าคันนี้ไม่ติดเลยนะครับ มาดูด้านข้าง โอ้โหดูแผงข้างเลยโคตรสวยเลย กริบเลยอ่ะเห็นไหม สวยงามมากนะครับแล้วดูดิ เม็ดอาร์คอยู่ครบ อ่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนคันนี้ โธ่กล้าเปิดให้ดูเลยครับรถสิบห้าปีไม่มีโดนมาแต่ว่ามันก็จะมีแบบ แผลครูดแผลอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับมันต้องมีอยู่แล้วพวกนั้นสิบห้าปีใครขับรถแล้วแบบ ไม่ไม่เฉียวจักจึ๊กนึงเลยเนี่ยก็โคตรเก่งเลย ดูดิแผงข้างเนี่ยสวยงาม เห็นไหมกริปเลยดูดิ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลย เนี่ย สวยว่ะ นี่นะครับพวก การบำรุงรักษา อะไรเนี่ยยังอยู่ครบเลยทุกคน นี่เห็นไหม ดูดิ มาเดี๋ยวไปดูใต้ฝากระโปรงกันดีกว่านะครับว่าทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรไปไปดูใต้ฝากระโปรงกัน เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงของ Camry คันนี้ดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรมา ตัวนี้นะครับมี ขยับน็อตฝาโปรงหน้ามานะครับเล็กน้อยอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับรถปีเก่าๆสิบห้าปีแล้วนะครับแต่ว่าขยับแก้มข้างเนี่ยทำสีเพราะคันนี้ผมทำสีทั้งคันนะครับนี่แล้วก็ตัวนี้เดิมหมดนะครับมีเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบ นี่คันหน้าเดิม นี่คันหน้าเดิมนะครับ คันหน้าเดิมจะด้านๆแบบนี้นะฮะเนี่ยจะมีริ้วรอยแบบนี้แหละถ้าคันหน้าใหม่นี่ก็จะ เงาๆเลยนะ แล้วก็ไฟหน้าเดิมนะครับหน้าหน้าหน้าซ้ายขวาเนี่ยเดิมหมดเลย นี่ ก็ดูเนี่ยครับแผงมะนงมะน้ำเนี่ยของเดิมหมด เห็นไหมไม่มีเปลี่ยนไม่มีอะไรมานะครับพวกนี้ของเดิมหมดเลยไม่มีชนหน้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนคันนี้ แล้วก็พวกเนี่ยเห็นปะเม็ดอาร์คซุ้ม ล้อเนี่ยนะครับไอ้ซุ้มโช้คเนี่ย เดิมหมด กริป อ่ะฝาโปรงเดิมไหมเดิมนี่ ฝาโปรงเดิมนะครับมันจะมีน้ำยาแอร์ มีเบอร์น้ำยาแอร์บอกมีมก ถ้าฝาโปรงใหม่เนี่ยเบิกใหม่เนี่ยแม้จะเบิกห้างนะฮะข้างในมันจะเป็นสีดำอืมอันนี้ของเดิมหมดเลยทำสีอย่างเดียวนะเดี๋ยวเราไปดู interior ของมันดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรโอ้โหสภาพ รถสิบกว่าปีได้สภาพแบบนี้ก็ถือว่าแจ๋วแล้วนะ เอาละครับทุกคนครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ใน interior ของ Camry คันนี้แล้วนะครับทุกคนก็ต้องบอกได้เลยว่า มันใหม่จริง อุ้ยโคตรใหม่เลยอ่ะ กุญแจเป็น keyless นะครับตัวนี้เป็นปุ่ม push start แล้วเรียบร้อยนะคันนี้วิ่งเพียงแค่ สองแสน สี่หมื่นเก้าพัน เจ็ดร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะรถสิบห้าปีวิ่ง สองแสนสี่หมื่น ก็เป็น เลขไมล์ที่สมน้ำสมเนื้อนะครับไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปก็วิ่งแบบนี้แหละนะรถ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะครับวิ่งประมาณนี้อยู่แล้วนะดูดิด้านข้างนี่นะครับมีปรับกระจกอ่ากระจกออโต้นะครับ parking sensor แล้วก็เบาะ memory package นะครับตัวนี้ยังอยู่ครบเลย นี่ ดูดิโอ้โห กระจกปรับออโต้หมดเลยนะครับพวงมาลัยมีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับนี่มันก็ต้องมีอยู่แล้วนะรถสิบห้าปี นะครับมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ตัวนี้ก็ตามสภาพการใช้งานนะแต่ว่าปุ่ม อะไรต่างๆเนี่ย Infotainment แล้วก็ ปุ่มพวกปรับวิทยุอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับก็ยังดีอยู่นะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยแล้วก็มี Cruise Control มาให้ด้านล่างด้วยนี่ ตัวนี้นะครับแดชบอร์ดเนี่ยเป็น soft touch นะครับหูหนังดีจัดเลยอ่ะเนี่ยดูดินี่ดูบางคนถามว่าเอ้ยเปลี่ยนหนังมาเปล่าดูที่ตรงนี้ Airbag คมกริบนะครับไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนี่ของเดิมๆเลยนะของเดิมๆเลยวิทยุก็เดิมๆนะครับใครอยากไปติดกล้องถอยไปติดจอติดได้นะครับตัวนี้สามารถยกออกติดได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นวิทยุเดิมๆอยู่แอร์ปรับเป็น auto duo ซ้ายขวาอยู่แล้วแน่นอนด้านหลัง มีม่านด้านหลังมาให้ยังใช้งานได้ปกตินะเดี๋ยว insert ไปดู ฟูเป็นไงใช้งานได้ปกตินะครับม่านด้านหลัง แล้วตัวนี้นะครับมันเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ใช่ไหม ตัวเบาะเนี่ย มันสามารถปรับลมลมเบาะได้ด้วย อ่านี่เห็นไหมซ้ายขวาเลย สามารถปรับได้นะครับแล้วก็กดปิดเข้าไปปุ๊บแบบนี้ ตัวนี้เปิดมาก็มีช่อง power outlet หนึ่งจุดนะครับที่เกียร์บุหรี่นั่นแหละที่จุดบุหรี่กับที่เกียร์บุหรี่นะครับตรงนี้ เอ้ย detail ยังสวยอยู่เลยกริบมากเลยทุกคนดูดิ ดูดิทุกอย่างใช้ได้หมดเลยอะนะที่วางแก้วน้ำนะครับเกียร์เกียร์ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีตัวเกียร์ S ด้วย S เนี่ยก็สามารถปรับเป็น shift เกียร์ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะตัวนี้ นะครับแล้วก็จะมีที่ใส่แก้วน้ำหรือที่ใส่ของให้เพิ่มเติมอีกหนึ่งจุดแล้วก็มีช่อง power outlet ด้วยอ่าเริ่มเย็นแล้วเบาะผมเริ่มเย็นแล้วเนี่ย เออว่ะดีวะเบาะเย็นนะทุกคนตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะแบบไฟฟ้า โหดูดิเบาะเย็นแล้วอ่ะเนี่ยผมปรับ เกือบสุดนะอ่ะปรับสุดไปเลย ดูดิ ทุกทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ เนี่ยเห็นไหม ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะใครไม่ใช้ก็ปิดไปนะครับ ที่พักแขนนะเป็น soft touch ด้วยนะครับก็สวยๆเลย อันเนี้ยที่ผมมองว่าสวยเนี่ยมันไม่ได้สวยแบบรถใหม่ มันสวยในแบบว่ารถประมาณเอ่อสิบห้าปีนะครับมันก็ต้องประมาณนี้ เปิดมาปุ๊บมีที่วางของมาให้อีกหนึ่งชั้นนะครับ นี่แล้วก็ด้านในก็จะเป็นที่ใส่ของ มาให้ แล้วเบาะตัวนี้นี่นะครับทุกคนเบาะเนี่ยเบาะเดิมผมไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยทำหนังอะไรเลยนะเบาะโคตรสวยเลยดูดิมันก็จะมีรอยริ้วรอยเนี่ยแค่นี้เล็กๆน้อยๆนี่นะครับเป็นริ้วรอยที่ เข้าใจได้นะแล้วตัวนี้ก็มีที่ปรับเบาะด้วย อ่าเห็นไหม นี่เปิดมาดูซิ อ่ะอันนี้เป็น รถมือเดียวนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เดี๋ยวผมขึ้นสำเนาไว้ให้นะครับอันนี้เป็นรถมือเดียวนะเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ไม่เคยติดแก๊สนะครับดูขากดขึ้นค้างไว้เลยนะครับเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแรงม้านะต่อภาษีอีกทีนึงก็ สองพันหนึ่งร้อย บาทแค่นั้นเอง อ่า book service คู่มืออะไรพวกนี้อยู่ครบนะครับตัวนี้ โคตรใหม่ ใหม่จริงๆเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันดีกว่าทุกคนว่าจะเป็นยังไงครับไป โอ้โหโคตรใหม่ด้านหลังทุกคนดูดิเบาะแม่งกริบมากเลยอ่ะ แล้วเบาะนั่งสบายมากเลยนะสำหรับ Camry นะครับ legroom เหลือเยอะอยู่แล้ว headroom ก็เหลือเยอะอยู่แล้วนะครับฟิล์มนี่ก็ยังใหม่อยู่นะ ม่านเมินโอ้ใช้งานได้ดีหมดนะครับ ตัวนี้ หูใหม่จริงแอร์ด้านหลังนะครับเย็นด้วยคันนี้แอร์โคตรเย็นอ่ะอย่างเย็นอ่ะ บอกไว้ให้นะครับแอร์เย็นชัดๆเลยโอ้เป็นรถเก่าที่แอร์โคตรเย็นเลย นะ ใหม่มากอ่ะ ไม่เหม็นด้วยนะปกติรถเก่าๆมันจะมีกลิ่น โอ้โหที่พักแขนดูมีที่วางแก้วน้ำมาให้โอ้โหที่พักแขนนี่ยังกริบเลย <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้นะครับดูแล้วเปิดได้นะครับทุกคนเปิดปิดได้ตัวนี้เอาไว้ใส่ของยาวๆได้ อืม โหนั่งสบายชอบหมอนรองคอมันมากเลยพอดีเลยอ่ะ โหเยี่ยมเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปลอง test drive ดีกว่านะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงยางยางเก่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูว่ามันจะดังมากน้อยแค่ไหน อะไรกันทุกคนครับและตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปลอง test Camry สองจุดสี่ V คันนี้ดีกว่านะครับปีศูนย์เจ็ดแล้วนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า มันเป็นยังไงนะครับตัวนี้ รถมือเดียวนะมันก็สภาพมันจะค่อนข้างจะแบบว่า เนียบนิดนึงนะครับแต่ตัวนี้ยางยางเก่ามาหน่อยแต่ว่าผมสั่งยางมาแล้วแหละ นะสั่งยางมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ช่วงล่างก็ยังดีอยู่นะไม่มีเสียงมีเสียงแบบ เล็กๆนะมีเสียงเล็กๆเหมือนบูทเหมือนอะไรต่างๆแต่ว่า น่าจะไม่ใช่โชคนะ น่าจะมีเหมือนบูทเหมือนอะไรเล็กๆเดี๋ยวลองลองไปดูกันถ้าเกิดตัวนี้เนี่ย ขึ้นหอยแล้วมันมีปัญหา หรือว่าพวกยางเสื่อมอะไรเสื่อมเนี่ย จัดการใหม่หมดนะครับทำใหม่หมดเลย อ่าเครื่อง สองจุดสี่ มาพูดกันเรื่องถึงเรื่องของเครื่อง สองจุดสี่ เนี่ยถือว่าขับดีนะผมว่าแม่งแบบ ใช้ได้เลยอ่ะ ขับต่างจังหวัดไกลๆสบายเลยแล้วคันนี้โอ้โหราคามันแบบว่า โดนมากทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับต้องทำอยู่แล้วแหละรถ รถกี่ปีแล้วอ่ะ ศูนย์เจ็ดอ่ะศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์โอ้ยสิบสามปี สิบสาม สิบสี่ สิบห้าปี รถสิบห้าปีแล้วนะครับค่อนข้างจะนานมากๆเลย แต่ว่าภายในนี่โคตรเนียบเลย เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันดีกว่าทุกคนนะการขับขี่นี่ถือว่าโอเคแล้วแหละไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลย นะช่วงล่างก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปดูเปลี่ยนยางหน่อยเพราะยางมันค่อนข้างจะเก่ามากๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันดีกว่าครับเอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างของ Camry คันนี้ดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะข้างหลังเนี่ยอ่านี่โช้คก็ไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะครับ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะไอตัว หลักการโคลงเนี่ยนะครับพวกยางพวกอะไรนี่ก็ยังยังดีอยู่เลยนี่ซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะ เหมือนเพิ่งเปลี่ยนมานะครับเนี่ยเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ยโช้คก็ยังดีอยู่ด้านล่างก็ ทั่วไปนะครับรถสิบกว่าปีแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีรอยตัดต่อเลยนะ ไม่มีเลยเปลี่ยนตัดต่ออะไรเงี้ยไม่มีเลยนะครับตัดครึ่งคันหัวท้าย ไม่มีแน่นอน ด้านหน้า อ่าอันนี้ก็เป็นท่อ ยางหุ้มเพลา อ่ายังดำๆยังดำๆยังเนี้ยบอยู่นะฮะแล้วก็ เอ่อ ตัว หลักการโคลงด้านหน้าเนี่ยนะครับ เห็นไหม ยังดีอยู่นะครับเหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาเลยอ่ะหน้าหลังนะครับโช้คก็ไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ซ้ายขวาเหมือนกันเลย เออเหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาเลยเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนมานะครับก็ยังดีอยู่นะแต่ว่ายางหมดสภาพแล้วอ่ะ ยางนี่ต้องบอกเลยว่าหมดหมดแล้วจริงๆนะครับหมดสภาพแล้วไม่เหลือสภาพแล้วนะครับยางปีหนึ่งห้าแต่ไม่เป็นไรใครดูคลิปนี้มาเดี๋ยวผมจัดให้สี่เส้นนะครับแต่เป็นยาง ยางยางยูสนะแต่ว่าจะเป็นยางแบบปีใหม่ๆหน่อยนะครับปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ย หรือว่าปีสิบเก้าเงี้ยถ้าสภาพมันดีๆหน่อยนะเดี๋ยวจะใส่ให้เพราะว่า แหมใส่ยางใหม่เลยก็ ไม่ไหวนะทุนสูงเหลือเกิน <laughs> ไม่สู้ไม่ไหวไปเดี๋ยวเราไปดูราคาของคันนี้ดีกว่านะครับทุกคนว่าจะขายเท่าไหร่ เอาละครับทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail ของ Toyota Camry สองจุดสี่ V ตัวปี สองพันเจ็ด จด สองพันแปด คันนี้ผมขายเท่าไหร่นะหูในราคาออกห้างไม่ต้องพูดถึงล้านกว่าบาทนะครับหายไปเป็นล้านแล้วนะตัวนี้เนี่ยนะครับผมขายอยู่ที่นี่เลย สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองก็ผ่อนอยู่ราวๆสักเอ่อ เดี๋ยวนะผ่อนอยู่ราวๆสักเท่าไหร่อ่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทก็ ผ่อนได้ประมาณตัวนี้ผ่อนได้ประมาณห้าปีหกปีนะครับก็อยู่ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะใครมีรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็เป็นเจ้าของรถ Camry คันนี้ได้แล้วแต่ตัวนี้วันนี้จะไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยให้นะเพราะว่า ดอกเบี้ยตอนนี้มันมันข้ามปีนะครับมันเป็นปีสองพันยี่สิบสองแล้วเนี่ย ทาง Finance เนี่ยนะครับ แต่ละบริษัทมันกำลังทำเรื่องดอกเบี้ยขึ้นมาใหม่อยู่นะเดี๋ยวผมจะอัปเดตถ้าเกิดดอกเบี้ยมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทีหลังนะอาจจะเป็นคลิปต่อไปคันต่อไปอันนี้ก็ขึ้นแค่ราคาอย่างเดียวพอนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็ กริบๆเลยนะครับแบบนี้ใครที่ซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ตามแต่นะครับผมมีส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกอยู่แล้วถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดนะสามร้อยกิโลเมตรถัดไปก็กิโลเมตรละยี่สิบห้าบาทนะครับแล้วใครที่สนใจคันนี้โอนเงินมัดจำมาเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ บัญชีนี้ได้เลยสำหรับคนที่จัดไฟแนนซ์นะแล้วคนที่ซื้อเงินสดก็โอนเงินมัดจำมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเคยก็แสนห้าโอนมานะครับก็จะล็อกรถไว้ให้นะครับก็จ่ายอีกทีหนึ่งคือวันรับรถนั่นเองแล้วใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจัดไฟแนนซ์นะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกลงมาดูรถก็ โอนเงินมัดจำมาแล้วนะครับโอนเงินจองมาแล้วเนี่ยบอกผมเดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ที่บ้านนะสำหรับ อี พี อี พี นี้นะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.